ทุกคนครับวันนี้ผมจะเอาวิธีวิธีหนึ่งไว้ทุกคนเนี่ยปกติเราเล่นบอร์ดใช่ไหมแล้วมันจะมีเสียงเอียดอาร์เอียดอาร์อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอียดอาร์เอียดอาร์เนี่ยเนี่ยแล้วผมมีปัญหาคือมันเสียงเอียดอาร์เอียดอาร์ตรงข้อที่มันโยกได้เนี่ยแล้ววันนี้ผมจะมีวิธีวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำให้มันเนี่ยไม่มีเสียงได้ไว้ทุกคนครับก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ช่อง Jiranon ด้วยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ไว้ทุกคนเราพบปัญหาเกี่ยวกับบอร์ดก็คือมันมีเสียงอย่างเงี้ยเอียดอาร์เอียดอาร์เนี่ย เนี่ยอ่ะได้ยินไหม ดังอะต้องดังๆเออมันจะมีเสียงเอียดอาร์เอียดอาร์แล้ววันนี้เว้ยทุกคนผมเนี่ยได้ลองเอาสบู่แล้วนะซึ่งสบู่เนี่ยมันเป็นวิธีที่ดีเว้ยทุกคนแต่อย่างหนึ่งคือพอเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะมันจะหายอ่ะคือมันแบบโดนสีจะหายไปเลยและอีกอันหนึ่งคือผมลองเอาเทียนมันเกิดได้แป๊บเดียวไม่นานหายหายหมดเลยแล้ววันนี้ผมเอาอีกที่วิธีหนึ่งก็คือจาระบีครับทุกคนเป็นจาระบีแบบซิลิโคนนี่สีขาวเลยมันขายอยู่แล้วเออแล้วแบบผมเอาลองมาดูว่ามันน่าจะเจ๋งอยู่นะเพราะว่าเนื้อของมันเนี่ยมันเป็นแบบมันแล้วติดเลยผิวมันแล้วติดไปเลยก็คือจาระบีมันมีผสมผสมของไขมันใช่ไหมมันสามารถกันน้ำด้วยผมก็เลยเอามาลองดูว่าถ้าเกิดจาระบีเนี่ยน่าจะเป็นที่น่าสนใจพอเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันอยู่ได้นานด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่คือมันมีความทนความร้อนสูงถึงสองร้อยห้าสิบองศาเซลเซียสเลยแล้วก็เป็นไขมันน่าจะติดได้นานด้วยแหละเดี๋ยวเราเนี่ยไปทำการทาให้ดูกันว่ามันต้องทาส่วนตรงไหนบ้างนะแล้วก็มันต้องประกอบแล้วก็เก็บเข้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูครับทุกคนโอเคทุกคนเราต้องเริ่มจากการถอดอันนี้ออกมาก่อนนะ นี่ถอดน็อตเอานี้ออกมาก่อนอันแรกเลยเริ่มจากการถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะก็คือเราเนี่ยมีประแจของสเก็ตบอร์ดเอามาขายอยู่แล้ว เราต้องการถอดออกมาก่อนเลยนะ นี่ตั้งไว้เลยทุกคนครับเราต้องการแกะออกมาก่อนนี่เห็นไหมมันจะมีคราบต่างๆเห็นไหมผมผมล่าสุดผมเอาเทียนไว้เว้ยไม่ค่อย work เลยว่ะผมแค่ทดสอบดูว่ามันจะดีจริงหรือเปล่านะทุกคนเนี่ยมันติดเป็นก้อนเลยเห็นไหม ดูข้างล่างดิ อ่าดูดิเละเป็นก้อนเลยทุกคนครับเทียนไขเต็มเลยเทียนมันเกิดนี่แหละผมเอายัดเข้าไปลองดูสู่คนชาวบ้านเขาบ้างว่าจะดีหรือเปล่ามันใช้ได้อยู่แป๊บนึงอะสัดส่วนใหญ่แล้วมันก็หายไปเลยกุกกักกุกกักเหมือนเดิมนี่คือคราบของมันเลยทุกคนเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะถอดมาให้หมดแล้วค่อยใส่ทีเดียวนะทุกคนครับโอ้นี่ก็คือดูดิดูบุตดิเบี้ยวไปแล้วอะผมน่าจะหักเยอะไปหน่อยว่ะทุกคนรอสมมติเราเบี้ยวไปเลยทุกคนครับ ถ้าเราใส่จาระบีอ่ะมันจะมีน้ำมันอยู่มั้งผมว่าน่าจะเหนียวทนกว่าโอ้โหคนล่อซะหมดเลยเห็นไหมทุกคนมันไม่มีเลยอ่ะว่าน่ามันน่าจะไม่ work อ่ะถ้าเราใช้ในไปจริงอ่ะแล้วดูตรงนี้ดิ อ่าแข็งโป๊ก ไม่ work ไม่ work เป็นสิ่งที่ไม่ work เลยเทียนไขอย่าไปใช้นะทุกคนมันไม่ดีตอนแรกผมนึกว่ามันจะเจ๋งนะแต่มันใช้ไม่ได้ว่ะทุกคนใช้แค่ระดับเดียวอ่ะแต่พอเวลามันถึงระดับหนึ่งอ่ะมันก็สีออกหมดเลยเนี่ยมันติดเป็นก้อนเลยเนี่ยนี่ดู ติดเป็นก้อนเลยโอ้โห นี่ทุกคนดูแผ่นนี้ครับสีโดนสีซะหมดเลยอ่ะพอเราถอดมาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ทำการชโลมจาระบีไปทุกๆส่วนเลยนะส่วนที่มันเป็นแบบว่าข้อต่อต่างๆอ่ะที่มันโดนการเสียดสีเราต้องใช้จาระบีวางแล้วก็ติดเอาไว้เลยแต่ละที่เลยนะนี่มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆจาระบีแบบซิลิโคนนะทุกคนครับแล้วก็ป้ายไปเลยนะป้ายไปตามจุดตรงนี้ป้ายตรงนี้ป้ายเลยมันจะเหนียวเหนียวหน่อยเว้ยทุกคนคือผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะดีไม่ดีกว่ากันนะแค่เอามาลองทดสอบดูผมจะใส่ช่วงนี้เยอะๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ใช้เหล็กสีกันเยอะที่สุดเราจะป้องกันมันเยอะที่สุดเลยทุกคนครับแล้วก็ไอ้ตรงจุดนี้ด้วยนะจุดนี้ด้วยจุดนี้ด้วยเห็นไหม เราก็ต้องยัดเข้าไปเหมือนกันเพราะมันก็มีการเสียดสีของเหล็กกับพลาสติกเหมือนกันนะทุกคนครับเสร็จแล้วเราก็ใช้แผ่นแผ่นตัวแรกของผม วางเข้าไปหนึ่งชั้นก่อนเออ น่าจะดีขึ้นนะผมว่าต้องลองดูต้องลองดู ทามันทั่วๆเลยนะอ่ะแล้วก็เอาบุชมาวางโอ้ยมันจะเหนียวเหนียวไงไม่รู้ว่าทุกคนลองดูต้องลองดูถ้าเกิดใช้ไม่ดีก็ต้องไปล้างแหละ <laughs> มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างอะเออใช้ได้ละมานี้ แล้วก็ทางบนด้วยนะทางบนให้ทั่วเลย แล้วเราก็เอาบุชตัวนี้มานี่ แปะลงไปเลยนี่เป็นไงเอาจริงผมก็ไม่รู้ว่าจาระบีซิลิโคนเนี่ยมันจะแตกต่างจากจาระบีปกติยังไงนะ ต้องลองดูอะว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า แล้วก็หมุนเลยทุกคนครับ เฮ้ย เงียบเงียบหน่อยเงียบเงียบเงียบเออเสียงเงียบแหละอาจจะเหมือนเสียงแบบเหมือนกาวหน่อยๆแต่มันไม่ใช่มันเป็นจาระบีซิลิโคนนะได้แล้วข้างหน้าเลอะๆหน่อยทุกคนถ้าเกิดลองใช้ดูอาจจะดีขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเว้ยอันนี้ต้องทดสอบอย่างเดียว มันดูเลอะเทอะไงไม่รู้จาระบีตัวนี้เปลี่ยนใจแล้วทุกคนใช้มือนี่แหละง่ายสุดเอาเนี่ยแล้วเราก็ป้ายไว้ทั่วๆเลยนะทุกคนแต่ผมจะเน้นข้างล่างที่สุดนะเพราะว่าข้างล่างเป็นส่วนที่มีเสียงเยอะที่สุดแล้วไม่เหมือนตัวสีอ่ะข้างล่างเป็นตัวสีอ่ะเราก็ใส่แผ่นตัวนี้เข้าไปเลย ปรับก่อนปรับก่อน ทาก่อนทาก่อนถ้าไม่ดีเราต้องกลับไปทำสบู่เหมือนเดิมผมว่าน่าจะ work กว่า นี่ อันนี้ก็ใส่เลยนะทุกคนครับ กรอบเข้าที่เดิมข้างหลังจะแน่นๆหน่อย นี่เลยแล้วก็แปะลงไปนะข้างบนก็ทาเหมือนกันทาทุกส่วน นี่ เสร็จแล้วแล้วเราก็ใส่น็อตนะไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะแต่ดูเละเทะมากเลยทุกคนอันนี้มันที่เละเทะที่สุดแล้วแหละ นี่ประมาณนี้ ก็ได้แล้วทุกคนนี่ประมาณนี้สเก็ตบอร์ดนี่ ลองดูนะ ลื่นอยู่ลื่นอยู่ไม่ได้ฝืดเลยลื่นลื่น นี่ก็ใช้ได้เดี๋ยวเราเนี่ยลองไปทดสอบกันดูว่ามันใช้ได้ดีจริงหรือเปล่านะไป
ไปไป ไป ไปไป
เนี่ยคือสำหรับผมนะเสียงดังมากแล้วก็สรุปเลยทุกคนครับทั้งหมดนะทุกคนผมได้ลองเทียนไขลองสบู่แล้วก็ลองจาระบีและสามอย่างที่ดีที่สุดนะทุกคนคือสบู่ครับเราเนี่ยสามารถเอาสบู่นะทุกคนมาแล้วก็ตัดให้มันเป็นเศษๆเนี่ยใส่เข้าไปที่ช่องช่องของมันนะช่องให้มันสีกันสำหรับเหล็กกับเหล็กยางกับเหล็กแล้วก็เหล็กกับยางอะไรเงี้ยใส่ให้มันทุกช่องเลยถ้าเกิดเป็นสบู่นะทุกคนจะอยู่ได้นานกว่าเทียนไขเทียนไขก็เงียบเหมือนกันแต่พอเวลาเราสีใช่ไหมเทียนไขมันจะไม่มีการเกาะไงมันจะไม่มีไขมันเท่าไหร่เออมันจะแบบว่าพื้นผิวมันจะแบบเป็นไม่เป็นมันๆเหมือนสบู่อะพอเวลามันดูดสีอะมันก็ค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆออกแล้วก็หายไปเลยแต่ถ้าเกิดเป็นสบู่เนี่ยมันจะอยู่ได้นานกว่า สองสาม วันนะก็จะต้องต้องใส่ใหม่แล้วแต่จาระบีทุกคนแป๊บเดียวเฮ้ยแล้วจาระบีทุกคนจะทำให้ bushing เนี่ยไอ้ตรงเหล็กอะหนืดหนืดมากขึ้นแล้วก็แข็งโป๊กเลยคือมันเหนียวเหนียวมากขึ้นและต้องใช้แรงออกเยอะขึ้นไม่ดีทุกคนครับไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดีเลยสำหรับจาระบีของผมนี่เป็นจาระบีซิลิโคนนะแต่จาระบีอันอื่นผมไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะทุกคนคลิปนี้ไว้ทุกคนสรุปเลยสั้นๆง่ายๆใช้จาระบีไม่ work ใช้สบู่เนี่ย work ที่สุดนะสำหรับทำให้ล้อกับ bushing น่ะไม่มีเสียงนะทุกคนอันนี้ดีที่สุดก็คือสบู่แนะนำสบู่ใช้สบู่ดีที่สุดแล้วก็อยู่ได้นานกว่าอันอื่นมากก็สำหรับคลิปนี้ไว้ทุกคนถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมากับช่องจิรานนท์นะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามได้ล่ะคลิปนี้ออกไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม